ทำไมวันนี้ไม่มีรถเลยนะหรือว่ารถไปไหนหมด อ้าว สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เด็กๆ มาช่วยคุณครูหารถหน่อยได้ไหมคะ วันนี้คุณครูจะเข้าไปในเมือง แต่คุณครูไม่ได้พารถมา คุณครูจะต้องเรียกรถแท็กซี่ วันนี้เด็กๆ รู้ไหมว่ารถมีความสำคัญยังไงนะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรเด็กๆ รู้ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคมนาคม คมนาคมคือเกี่ยวกับอะไรรู้ไหม เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับที่โดยสาร เกี่ยวกับการที่เราได้แบบว่าได้นั่งรถได้ไปไหน คือเป็นเกี่ยวกับว่าเอ่อเราเดินทางยังไง ไปยังไง เพราะว่าบางที่เราต้องเดินทางกับบนท้องฟ้าก็คือบนเครื่องบิน บางที่เราต้องเดินทางบนบกก็คือรถยนต์เอ่อหรือไม่ก็จักรยาน มอเตอร์ไซค์ หรือบางที่เราต้องเดินทางกับน้ำก็คือไปทางเรืออ่ะเด็กๆอยากรู้แล้วสิว่าเราจะเดินทางยังไง ไปทางบกมีอะไรบ้าง ทางน้ำมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณครูจะพาไปชมนะคะอ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าการคมนาคมมีทั้งหมดกี่ประเภทอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเดาสักหน่อยนึงตึ๊ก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 การคมนมการคมนาคมมีทั้งหมดสามประเภท ก็คือมีทางบก มีทางน้ำแล้วก็มีทางอากาศเหมือนที่คุณครูได้พูดไปครั้งที่แล้ว แล้วก็ทางบกเราจะมีสัญญาณไฟจราจรอ่ะเด็กๆน่าจะเคยเห็นตรงสี่แยกไฟแดงที่ลำแก่นทางทับละมุอ่ะเด็กๆก็จะเห็นถ้าสมมุติว่าเป็นไฟสีแดงต้องทำยังไงคะต้องให้รถหยุดอ่าถ้าเป็นไฟสีเขียวต้องทำยังไงคะก็คือให้รถสามารถเคลื่อนที่ไปได้อ่าจะมีทั้งหมดไฟสามสีถ้าเป็นไฟสีเหลืองให้เตรียมตัวหยุดใช่ไหมคะเด็กๆอ่านี่ก็คือเอ่อเกี่ยวกับทางบกเดี๋ยวคุณครูจะพาไปสไลด์ต่อไปนะคะเด็กๆอ่าค่ะเด็กๆอ่ะการคมนาคมทางน้ำถ้าพูดถึงน้ำเราต้องพูดเราต้องคิดว่าอะไรอยู่ในน้ำเอ่ยที่มันไม่ใช่สัตว์ทะเลก็ต้องเป็นเรือใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆเคยรู้จักเรืออะไรบ้างเอ่ยที่เด็กๆคิดออกอ่าเรือใบเด็กๆรู้จักไหมคะเรือใบเรือใบเขาจะมีเทศกาลหรือการแข่งขันเรือใบเรือใบก็เป็นการคมนาคมทางเรือเช่นกันหรือไม่ก็เรือรบถ้าสมมุติเราไปสถานที่ราชการหรือว่าเออหมายถึงว่าในฐานทัพเรือพังงาก็เราก็จะเห็นเรือรบคันลำใหญ่ๆนี่ก็เป็น การเข้ามาการคมนาคมทางน้ำเหมือนกัน และยังมีเรืออะไรอีกที่อยู่ใต้น้ำเลย คุณครูคิดว่าเด็กบางคนน่าจะไม่รู้จัก เดี๋ยวครูเฉลยก็แล้วกัน ก็คือเรือดำน้ำนั่นเองนะคะ เด็กๆ เรือดำน้ำก็เป็นการคมนาคมทางน้ำ แต่ส่วนเหมือนเรือบก ถ้าสมมุติว่าบางที่เขาก็จะรับนักท่องเที่ยวไปข้ามเกาะข้ามฝั่ง เหมือนบางทีเราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะข้ามไปเกาะสมุย เราก็จะนั่งเรือไปอีกฝั่งหนึ่ง หรือบางทีที่เรามีเรือก็คือเป็นการขนส่งสินค้าก็เป็นการคมคมนาคมทางน้ำเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูคมนาคมทางบกดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ อ่าเด็กๆคะทางบกก็จะมีลูกขึ้นมา ก็คือมีจักรยาน เด็กๆคนไหนเคยปั่นจักรยานเป็นบ้าง ตอนนี้ใครปั่นจักรยานเป็นบ้างคะ ยกมือให้ครูดูหน่อย อ่า เอาเป็นว่าคุณครูเห็นว่าหลายคนก็ปั่นจักรยานเป็นเนาะ แล้วมีใครเคยนั่งรถจากเอ่อรถมอเตอร์ไซค์ไปกับคุณพ่อคุณแม่บ้างคะ คนไหนเอ่ย คุณครูก็ขับมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนนะลูกนะ เพราะว่าคุณครูขับรถยนต์ไม่เป็นอ่ะใครที่คุณพ่อคุณแม่ขับรถยนต์เป็นบ้าง ยกมือขึ้นแล้วใครได้นั่งนั่งรถยนต์บ้างยกมือขึ้นอ่ะสิ่งที่คุณครูพูดมาทั้งหมดก็คือเป็นการเดินทางหรือคมนาคมแบบทางบกนะคะ นักเรียนก็คือขับบนถนนนะลูกหรือว่าขับบนทางดินก็แล้วแต่ก็คือเป็นคมนาคมแบบทางบกก็จะมีพวก รถ มีรถยนต์ มีมอเตอร์ไซค์ มีจักรยาน หรือรถไฟก็ถือว่าเป็นทางบก มีเด็กๆคนไหนคิดว่าอะไรเป็นทางบกอีกบ้างไหมช่วยครูยกมือหน่อยอ่ะเอาเป็นว่าไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเด็กๆคะเรามาพบกับยานพาหนะทางอากาศบ้าง อากาศนี่จะปิ้ว ปิ้วเด็กๆคิดว่ามีอะไรที่เป็นยานพาหนะทางอากาศบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะเครื่องบินถือว่าเป็นยานพาหนะทางอากาศไหมคะ ใช่ ถูกต้องมากเก่งมากค่ะ และเด็กๆคิดว่าอะไรอีกคล้ายๆเครื่องบินแต่มันมีใบพัดพิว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 ก็คือเฮลิคอปเตอร์อ่าเด็กๆเคยน่าจะเห็นจากในทีวีนะนั่นแหละค่ะก็เป็นยานพาหนะทางอากาศ แล้วมีอะไรอีก อันนี้เด็กๆบางคนน่าจะไม่เคยเห็นจากในทีวี ก็คือเป็นลูกกลมๆแล้วก็มีคนอ่ะอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้คนอยู่ข้างในแล้วก็ลอยขึ้นฟ้า มันจะมีเทศกาลบอลลูนด้วยนะลูกนะก็คือเขาเรียกเป็นบอลลูนนี่ก็คือเป็นยานพาหนะทางอากาศเหมือนกัน ก็คือจะให้คนอยู่ในนั้นแล้วเขาก็จะจุดไฟแล้วก็เราก็จะขึ้นขึ้นไปได้ก็คือเป็นเอ่อเกี่ยวกับบอลลูนก็เป็นเกี่ยวกับ คมนาคมทางอากาศอ่ะมีเด็กคนไหนสงสัยบ้างยกมือขึ้นหน่อยอ่ะอ๋อเด็กๆอยากรู้ว่ามีกฎระเบียบหรือว่ามีอะไรบ้างไหมใช่ไหมคะเดี๋ยวครูจะพามารู้จักเกี่ยวกับกฎของการคมนาคมหรือว่ากฎของยานพาหนะต่างๆนะคะก็คือเราจะต้องเคารพเกี่ยวกับกฎทั้งหมดก็คือคล้ายๆกับว่าถ้าสมมุติว่าเกี่ยวกับทางบกเราก็ไม่ฝ่าสัญญาณไฟจราจรเหมือนถ้าสมมุติว่าเป็นทางอากาศถ้าสมมุติเราขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินอ่าเด็กๆคนไหนเคยขึ้นเครื่องบินบ้างคุณครูเคยขึ้นสักสองสามครั้งแล้วก็คือเขาจะให้นั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วเขาก็จะให้รัดเข็มขัดนิรภัย อ่ะเราก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางน้ำ ก็คือน้ำเขาก็จะใส่ให้เราใส่เสื้อชูชีพเราก็ต้องใส่เสื้อชูชีพหรือจะเป็นทางบกเราก็ต้องใส่เข็มขัดนิรภัยเหมือนกับทางอากาศเหมือนกันก็คือเราจะต้องเคารพกติกาเคารพกฎระเบียบของที่เขามีไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองเดี๋ยวเราจะไปพบกับคำถามท้ายบทเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูตอบคำถามกันนะคะไว้เจอในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะเด็กๆ
มาพบกับคำถามท้ายบทนะคะนักเรียน เด็กๆคะมีภาพอยู่สองภาพ เด็กๆคิดว่าภาพไหนเป็นภาพแรงเงาระหว่างภาพที่หนึ่งและภาพที่สองอ่ะภาพที่หนึ่งเป็นรูปอะไรเอ่ยอ่ะและภาพที่สองเป็นรูปอะไรคุณครูเฉลยแล้วกันนะคะ ตอบเป็นว่าภาพที่สองอ่ะใครเกะตอบได้เก่งมากตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ